ค่ะมาต่อกันที่ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นะคะซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นคดีอาญา
ครับ ครับ
นะเป็นคดีอาญาก็มีโทษจำคุกแหละ
ครับ
นะจะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะองค์ประกอบนะคะของความผิดนั้นทีนี้เราพูดไปแล้วถึงเรื่องการลักทรัพย์นะคะเรื่องการวิ่งราวทรัพย์
ครับผม กับ เรื่องราวครับ
นี่ที่เราได้ยินบ่อยๆคือการชิงทรัพย์
ครับ
นะคะ
การชิงทรัพย์เนี่ยโทษมันจะรุนแรงขึ้นเพราะว่าพฤติกรรมมันรุนแรงขึ้นนะครับการชิงทรัพย์คือการที่คนร้ายนะครับคนร้าย
ค่ะ
ข่มขู่บังคับให้เราส่งมอบทรัพย์ให้
ค่ะอืม
นะครับส่งมอบทรัพย์ให้หรือขู่เข็นว่าโดยวิธีการขู่เข็นคือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายในทันทีทันใดนั้นนะ
ค่ะ อ๋อจะมีอาวุธหรือไม่มีอาวุธก็ได้
มีอาวุธหรือไม่มีอาวุธก็ได้ครับถ้าไม่ส่งมา
ใช่ไหมอืม
มึงเจ็บตัว
อ่า
อาจจะใช้กำปั้น
ค่ะ
ล้วนๆก็ได้ฝ่ามือก็ได้
อ่า หรือเราเห็นว่าเป็นปืนปลอมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่สำคัญครับจะเป็นปืนแท้ปืนปลอมขอ
ไม่สำคัญ อืม
ถ้าชิงทรัพย์
ถ้ามีการข่มขู่
ใช่ถ้าข่มขู่ว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายจะมีอาวุธหรือไม่มีอาวุธก็เป็นความผิดฐานชิงทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
มีอัตราโทษจำคุกตั้งแต่10 ปีขึ้นไป
โอ้หนักเลยหนักเลยอืม
ถึง 15ปีแต่ถ้า ใช้อาวุธ
ค่ะ
โทษสูงขึ้นอีกครับ
ค่ะ
แต่ชิงทรัพย์ต้องไม่เกิน2 คนนะ
ค่ะ
คนร้ายต้องไม่เกิน2 คน
ไม่เกินสองคนอย่างเช่นเราเห็นเข้าไปในธนาคารหรือไปร้านทอง
ครับ ครับ
นะคะเข้าไปคนเดียว
เราก็เรียกว่าชิงทรัพย์
ชิงทรัพย์เข้าไปสองคน
ก็เรียกว่าชิงทรัพย์
ก็เลยชิงทรัพย์แต่ถ้าเข้าไปมากกว่าสองคนสามคนนี้เรียกว่า
ครับ 3 คนไปเรียกว่าปล้นทรัพย์
ปล้นทรัพย์
โทษก็จะสูงขึ้นอีกนะครับโทษก็จะสูงขึ้นอีกปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธ
อ่า ค่ะ
ทำให้คนอื่นถึงแก่ความตายโทษก็จะสูงไปตามลำดับนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นชิงทรัพย์กับปล้นทรัพย์ต่างคือที่จำนวนคนนะคะเพราะฉะนั้น
จำนวนคนครับ จำนวนคนชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์แตกต่างเพราะฉะนั้นเวลาที่ฟังข่าวบางทีผู้สื่อข่าวอาจจะไม่เข้าใจอ่ะ
ใช่ นี่แหละ กำลังจะบอกอยู่นะคะการคนที่ทำสื่อหรือพาดหัวข่าวเนี่ยนะคะอ๋อปล้นแบงก์ปล้นร้านทองเข้าไปคนเดียวอ่ะ
ใช่ไหมพี่อิ๋วเคยเจอไหมครับ ครับ ไปกี่คนครับไปคนเดียว
มันไม่ใช่มันต้องเป็นชิงทรัพย์ใช่ไหมคะชิงทองอะไรอย่างนี้
ครับ ชิงทรัพย์ชิงทอง
อ่า
ทีนี้ไอ้ชิงตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
มันอาจจะคาบเกี่ยวกับความผิดอื่นก็ได้นะ
เช่น
เช่นลักทรัพย์ในขณะนั้นไม่มีคนเห็น
อืม
แต่วิ่งออกมาแล้วมันมีคนเห็นวิ่ง
ค่ะ
แล้ววิ่งเราก็วิ่งตามพอวิ่งตามไปปั๊บก็เอาปืนเอามีดมาขู่ว่าห้ามตามมา
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ก็เป็นชิงทรัพย์ได้นะครับ
อ๋อมันมี step ของมันอืม
เพราะมันใช่ครับตอนแรกมันก็ลักนี่แหละ
ค่ะ
แต่ พอไล่ตามมาทัน
ค่ะ
กับข่มขู่ให้
ค่ะ
เราไม่ให้ติดตามหรือ
ค่ะ ค่ะ
ส่งมอบทรัพย์มาอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ก็เป็นชิงทรัพย์ได้แต่ถ้า 3 คนขึ้นไปก็จะเป็นปล้นทรัพย์
อืมแต่ค่ะ อ่า
ทีนี้ไอ้3 คนขึ้นไปเนี่ยหรือ2 คนหรือ3 คนขึ้นไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทั้ง3 คนจะต้องไปร่วมกันปล้นในเวลาเดียวกันนะ
อย่างเช่น
แบ่งหน้าที่กันก็ได้เช่นคนหนึ่งดูต้นทาง
คนหนึ่งเข้าไปดูต้นทางอ๋อ
อีกคนหนึ่งขับรถรอแต่อีกคนหนึ่งถือปืนไปชิง
อ๋อ คือร่วมกัน
แต่ดูพฤติการแล้ว 3 คนนี้แบ่งหน้าที่กันทำก็เป็นการปล้นทรัพย์ได้
แบ่งหน้าที่กัน เป็นการปล้นทรัพย์ได้อื
เป็นการปล้นทรัพย์ได้ครับ
มค่ะนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าตอนแรกอาจจะเป็นการนะลักทรัพย์พอออกมาเป็นวิ่งราวทรัพย์พอมีการข่มขู่เป็นการชิงทรัพย์แต่ในการแจ้งข้อหาก็จะแจ้งข้อหาที่หนักสุดใช่ไหมคะหนักสุดนะคะอ๋อค่ะ
ครับ หนักสุดครับ หนักสุดครับ แจ้งข้อหาหนักสุดแล้วก็ผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เป็นอะไร ค่ะ
ร่วมกันวางแผนหรือว่าดำเนินการร่วมกันโดยแบ่งหน้าที่กันทำก็ผิดเท่ากันนะ
ค่ะค่ะ
ครับผิดเท่ากันครับ
อืมนะคะมาถึง กรรโชกทรัพย์อันนี้เราก็ได้ยินบ่อยๆกรรโชกนี่แน่นอนว่ามันจะต้องมันเหมือนกับขู่อะนะคะ
ครับ
ชิงทรัพย์นี่มันก็ขู่เหมือนกันใช่ไหมแล้วกรรโชกทรัพย์นะฮะ
ครับ มันต่างจากชิงทรัพย์นิดเดียวนะครับ กรรโชกทรัพย์กับชิงทรัพย์ขู่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ชิงทรัพย์ขู่ว่าทันทีทันใดนั้นจะใช้กำลังประทุษร้าย แต่กรรโชกทรัพย์ขู่เหมือนกันแต่ไม่ใช้กำลังทันทีเช่น
อืม ค่ะ
มึงหาเงินมาให้กูเลยถ้ามึงไม่ให้กูวันนี้นะ
อ่า อ่าฮะ
พรุ่งนี้กูจะไปตีมึง
อ๋ออย่างพวกหนี้นอกระบบ
ใช่ใช่นั่นคือกรรโชกทรัพย์
ใช่ไหม จะไปขู่อันนี้คือจะกรรโชกทรัพย์อืม
ใช่ครับใช่ครับ แต่กรรโชกทรัพย์ก็คือขู่เหมือนกันขู่ว่าจะทำร้ายหรือประทุษร้ายเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ทำทันที
ค่ะ อ่า
ให้เวลาเขาก่อน
ให้เวลาก่อน
ให้เขาเวลาเขาก่อนดังนั้นชิงทรัพย์กรรโชกทรัพย์
อืมอืม
ต่างกันตรงที่ระยะเวลาในการข่มขู่นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วโทษเป็นไงคะกรรโชกทรัพย์เนี่ย
กรรโชกทรัพย์จะโทษเบากว่าชิงทรัพย์อยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ทำร้ายทันทีครับ
ไม่ทำทันทีอ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ขยับไปจนถึงเป็นการปล้นทรัพย์
ค่ะ
เช่นขู่3คนมา3คนพร้อมกันก็ผิดฐาน
ค่ะ
กรรโชก
อืม
ไม่ได้ผิดฐานปล้นแต่ถ้าชิงทรัพย์พร้อมกัน3คน
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการปล้นทรัพย์เลยนะครับ
อืม อย่างกรรโชกทรัพย์เนี่ยมันต้องต่อหน้าไหมคะที่ขู่หรือแค่อ่ะไลน์ไป เฟซไปแชทไปข่มขู่กรรโชกทรัพย์อันนี้มันเข้าไปคะหรือมันต้องซึ่งหน้า
ถ้าไม่ครับการชิงทรัพย์ต้องซึ่งหน้าเพราะต้องทำลายทันทีนั้น
ชิงทรัพย์ซึ่งหน้า ค่ะ
ใช่ไหมครับจะต้องทำร้ายทันทีแต่กรรโชกทรัพย์อย่างที่ผมบอกว่าแค่ขู่เขาคุณจะโทรศัพท์ไปขู่ก็ได้
ค่ะ อ่า
ส่งไลน์ไปขู่ก็ได้
ค่ะ
หรือส่งจดหมายไปขู่ก็ได้เพื่อให้เขาส่งมอบทรัพย์ให้หรือทรัพย์สินให้เพราะฉะนั้นการกรรโชกทรัพย์กว้างกว่าแต่โทษต่ำกว่านะ
ค่ะ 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 กว้างกว่า
โทษต่ำกว่าครับ
อืม ค่ะอันนี้มีอีกคำหนึ่งนะคะแหมความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยมันมีเยอะเหลือเกิน
ครับ ครับ
รีดเอาทรัพย์ อันนี้ก็มีเหมือนกันแต่อาจจะไม่ค่อยได้ยินมากเท่าไหร่
รีดเอาทรัพย์เนี่ยได้ยินบ่อยครับแต่มันไม่ใช่ภาษารีดเอาทรัพย์
อืม อืม
แบล็กเมล
อ่าฮะ
ก็คือการ
แบล็กเมย์อ๋อแบล็กเมย์
ข่มใช่ ก็คือการขู่ว่าจะเอาความลับไปเปิดเผย
อ๋อแอบถ่ายคลิปอะไรไว้อย่างนี้อ่า
ใช่ถูกต้องครับถ้าไม่อยากให้เอาความลับไปเปิดเผยเช่นทนายเกิดผลมีเมียน้อยจะเอาไปบอกเมีย
อ่า
ไม่งั้น
แหมยกตัวอย่างให้ตัว
<laughs> ไม่งั้นน่ะเมียแกรู้แน่เอาเงินมาอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะอ่า
ผมก็เลยรีบคว้าให้เลยเอาไปเท่าไหร่ดี
อ๋อ ค่ะ เอ๊ะมีเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นยังไม่เคย
ยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์ผมยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง
อย่างนี้เรียกว่ารีดเอาทรัพย์หรือแบล็กเมล์นะครับ
รีดเอาทรัพย์ แบล็กเมลอ๋อคือไม่ให้เอาเนี่ยจะแฉนะอ่า
ครับผมใช่ครับ แต่ไม่มีการทำร้ายกันนะไม่มีการข่มขู่ว่าจะทำร้าย
ไม่การทำร้าย คือจะแฉ
คือแค่บอกว่าจะเปิดเผยความลับเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินเท่านั้นเองครับส่วนความลับนั้นน่ะจะ
อื มค่ะ
เป็นความลับร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงหรือเป็นความลับที่มันผิดพลาดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เช่นเป็นข้าราชการทุจริต
ค่ะ
มีคนพบเห็น
อืม
แบบนี้ข้าราชการท่านผิดอยู่แล้วแต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะเอาไปเปิดเผยเพื่อแบล็กเมล์เขานะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะไปดำเนินคดีร้องเรียนได้แต่ว่าไม่งั้นผมเอาไปให้ตำรวจไปให้ผู้บังคับบัญชาคุณอยากให้ผมทำไหมถ้าไม่อยากผมทำเอาเงินมา
อืม อืมอืม
อย่างนี้ก็แบล็กเมล์นะครับก็เป็นความผิดฐานรีดเอาทรัพย์
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่รีดเอาทรัพย์เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า
ค่ะ
มันแค่จะเปิดเผย
ค่ะ
วิธีการคล้ายกรรโชกก็คือ
ค่ะ
ต่อหน้าก็ได้โทรศัพท์ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ที่ไหนก็ได้ได้ทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ที่เราเคยได้ยินกันก็คือว่ากรณีที่มีการไปถ่ายผู้หญิงสาวหรือเด็กหญิงใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เนี่ยบอกว่าจะเอาคลิปไปเผยแพร่ให้เสียหายอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นบางคนก็ยอมที่จะจ่ายไปหรือว่าโทรมา
ครับ
เนี่ยนะคะเรียกเอาทรัพย์แบบเนี้ยก็คือว่าก็ต้องมาถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับลักษณะพฤติกรรมนี้
อืม
คนร้ายจะอาศัยความใจอ่อนหรือหวาดกลัวของเหยื่อ
ค่ะ
นะครับถ้าคุณยอมนะครับเขาก็จะขู่แบบนี้
อืมไปเรื่อย
เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะอย่ายอมนะครับ ถ้าอย่ายอมแล้วก็ดำเนินคดีกับคนพวกนี้เลยนะมันอาจจะเป็นต้องเจ็บปวดเสียชื่อเสียง
ๆค่ะ อืม
จริงแต่เราจะไม่ตกเป็นเครื่องมือของเขาครับ
อืมค่ะนะคะ ก็น่าเห็นใจนะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังละกันเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยบางทีคนรู้หน้าไม่รู้ใจหรือแม้แต่คนใกล้ตัวหรือคนที่เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยบางทีก็แบล็กเมล์กัน
ครับ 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 ก็คนที่
นะ
ก็ส่วนใหญ่ก็คนรู้จักกันนั่นแหละครับคนไม่รู้จักกันเขาไม่รู้จะเอาความลับเราที่ไหนไปเปิดเผยหรอก
อืมรู้จักกันนะ อืมอืม ค่ะค่ะ
จริงไหมครับ
ค่ะ
คนที่หักหลังเราคือคนที่รู้จักเรานั่นแหละ
เออเพื่อนกันแทงกันข้างหลัง
ความผิด นี้คือความผิดของคนรักกันจริงๆคนสนิทกันจริงๆ
อืม
คนไม่รู้จักเราเขาไม่มีข้อมูลไปเปิดเผยหรอก
ค่ะค่ะ ค่ะ หรือแม้แต่เนี่ยแฟนกันนะ
ครับ
ตอนรักกัน ดีๆก็ดีทุกอย่างแต่พอเลิกกันเนี่ยโอ้อีกฝ่ายหนึ่งเอาไปแฉอะไรนะ
ครับ
เออ
มีเยอะนะมีเยอะนะพี่โอมีลูกความมาปรึกษาเยอะนะ
เออจ้ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเนี่ย ตอนรักกันใหม่ๆจีบกันผู้ชาย ขอมีเพศสัมพันธ์ขอถ่ายรูปตามใจสามีตามใจผู้ชายหมดทุกอย่าง
อืม อืมอืมอืม ค่ะ
สักพักหนึ่งวิชามารเข้าสิงเลย
อืม
ข่มขู่สารพัด
อืม
ถึงทุกวันนี้ยังเป็นปัญหาเลยเพราะว่า
อืม
กลัวเขา
ค่ะค่ะ
กลัวเขาขู่เมื่อไหร่ก็ให้เมื่อนั้น
ผู้หญิงบางคนก็แบบว่า อยากจะเลิกก็ไม่เลิกไม่ได้เพราะมันเก็บความลับเอาไว้อะไรอย่างนี้อืม
ใช่ครับ ยิ่งบางคนเลิกไปแล้วแต่พอมีครอบครัวใหม่
อืม ค่ะ
อ่ะมันก็เอามาขู่อีกแล้วเดี๋ยวสามีมึงรู้
อ่า ขู่เรียกเงินอืมอันนี้ก็เรียกรีดเอาทรัพย์เหมือนกัน
ครับ ครับอันนี้เรียกว่ารีดเอาทรัพย์ครับ
ค่ะค่ะทีนี้มาถึงที่เราได้ยินมากเลยในยุคนี้ฉ้อโกงทรัพย์ ฉ้อโกงเนี่ยนะ
ฉ้อโกงใช่ครับฉ้อโกงนะ ฉ้อโกงนี่เป็นโทษไม่สูงมากนะฉ้อโกงประชาชนหรือฉ้อโกงธรรมดาฉ้อโกงหลักการก็คือว่าคนร้าย
ค่ะ
จะใช้วิธีการหลอกลวง
ค่ะ
หรือปิดบังข้อความจริงที่คนบอกให้แจ้งหลอกลวง
ค่ะ
วิธีการหลอกลวงเนี่ย ไม่เกี่ยวกับเรื่องทำร้ายนะไม่ใช่การชิงทรัพย์
ค่ะ
แต่ เช่นชักชวนเราไปลงทุน
ค่ะ
ทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งทั้งที่ธุรกิจนั้นมันไม่มีอยู่จริง
อืม ค่ะ
หรือมันเป็นไปไม่ได้นะครับหรือมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ หลอกให้ลงทุน
หลอกให้ลงทุน
ได้ผลตอบแทนสูง
ใช่ให้ผลตอบแทนเกินกว่ากฎหมายกำหนดเยอะ
ๆค่ะ
180 300%
ค่ะ
แต่ความจริงไม่มีการลงทุนจริงสอบถามก็ไม่บอกวิธีการ
ค่ะ
แบบนี้เรียกว่าหลอกลวง
อ่า
เพื่ออะไรครับเพื่อให้ได้ไปซึ่งทรัพย์สินของผู้ถูกหลอก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเอาไปซึ่งทรัพย์สินของผู้ถูกหลอกเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นความผิดฐานฉ้อโกง
อืม
แต่ วิธีการความผิดฐานฉ้อโกงเนี่ยมันเยอะ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับคนร้ายจะมีวิธีการยังไงบางคนเนี่ย อย่างคดีที่เป็น ที่ผมเคยเจอนะพวกคนทรงเจ้าเข้าผี
อืม
คนทรงเจ้าเข้าผีเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเวลาถูกฟ้องก็คือความผิดฐานฉ้อโกง
ฉ้อโกงนะ
ครับหลอกว่าถ้าทำแบบนี้แบบนี้ชีวิตจะดีขึ้น
เออ
นะครับแล้วก็
พวกร่างทรงอะไรต่างๆเนี่ยเนาะ
ร่างทรง หรือบอกให้หวยรวยเบอร์ แต่จริงๆมันไม่มีอยู่จริงทำไม่ได้จริงพิสูจน์ไม่ได้
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
แบบนี้อันตรายมาก
แล้วเข้าข่ายฉ้อโกงนะคะ
เข้าข่ายฉ้อโกงครับ
ค่ะแต่บางทีเราก็ยังเห็นอยู่นะก็เห็นอยู่นะแต่ว่าบางทีคนก็บอกว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อความศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ศรัทธาก็ศรัทธาได้ครับแต่ว่าถามว่าศรัทธาแล้วทำให้เขาสูญเสียเงินทองไปเพราะการหลอกลวงคุณหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ถ้าคุณทำให้เขาสูญเสียเงินทองไปเช่น มันเคยมีอยู่คดีหนึ่ง เป็นคนเป็นร่างทรงไปหลอกชาวบ้านบอกว่า
อืม
ต้องจัดพิธี
อืม
ก่อนต้องจัดพิธีตั้งศาลพระภูมิแล้วตัวเองจะเป็นคน ดำเนินการ
ค่ะ
หลังจากนั้นจะขายที่ดินได้
อ๋อต้องทำพิธีอย่างงี้ต้องใช้เงินเท่านี้ก่อนอะไรอย่างงี้
จะขายที่ดินได้ต้องใช่ ต้องจะขายที่ดินได้ภายใน7 วัน 5 วันแต่คุณต้องลงทุนเยอะนะ
อาค่ะ ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จ้างเขาเป็นแสนนะเพื่อที่ดินราคาหลายล้านอ่ะ
อืม ค่ะ
สุดท้าย
ที่ดินขายไม่ได้
ขายไม่ได้ขายไม่ได้ก็รู้สึกว่าโดนหลอก
ค่ะ
โดนหลอกก็ไปแจ้งความ
ค่ะ
ร่างทรงเขาก็บอกว่าเขาเป็นแค่พิธีกรรม
อืม
เป็นความเชื่อ
ค่ะ
แต่ไอ้100,000 บาทที่เขาจ้างเนี่ยเป็นค่าแรงผมไง
ค่ะ
ค่าที่เขาไปซื้อเครื่องมือเครื่องไม้พวก
อืม
ของบูชาต่างๆแต่มันมีเทปมันมีครับบันทึกรับรองว่าถ้าทำพิธีกรรมนี้แล้วเขาจะขายที่ดินได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แบบนี้ก็ขายฉ้อโกงครับ
เพราะฉะนั้นใครจะฟ้องร้องในประเด็นฉ้อโกงเนี่ยคุณต้องมีหลักฐานนะใช่ไหม
ใช่ครับฉ้อโกงเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าคดีอื่นๆมันชัดเจนอย่างเช่นลักทรัพย์หรือทรัพย์มันไปอยู่เขา
อา ค่ะ ใช่
นะครับแต่ฉ้อโกงเนี่ย
ค่ะ
เขาวางแผน
เออบางทีมันเถียงกันได้ฉันไม่ได้ฉ้อโกงคุณเชื่อเองอะไรอย่างนี้
แนบเนียนใช่ ใช่ บางทีก็เป็นเรื่องฉ้อโกงโดยใช้กลอุบายฉ้อโกงโดยแสดงความรักก็มีเห็นนะครับ
อา หลอกรักออนไลน์
คือ หลอกรักออนไลน์ก็มีเยอะแต่เอาอยาก
ค่ะ
รักเธออยากส่งของมาให้แต่ตอนนี้มันติดขัดอยู่ที่กรมศุล
อืม
ของส่งมาแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ากรมศุลบอกต้องชำระภาษีเธอ
ค่ะ
หรือว่าเดินทางมาแล้วแต่ถูกกักตัวอยู่
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติอ้างอย่างเงี้ยอย่างนี้ศาลฎีกาเคยพิพากษามาแล้วนะครับว่าเป็นความผิดฐานฉ้อโกงโดยใช้
อาค่ะค่ะใช่ ค่ะ ฉ้อโกงอื
กลหลอกลวงว่าหลงรักนะครับ
ม ค่ะค่ะนะคะอันนี้ก็คือฉ้อโกงทรัพย์มีหลายรูปแบบนะคะมิจฉาชีพก็
ครับผม
ชอบใช้นะคะแล้วก็บางทีแบบตีเนียนๆมา
ใช่ครับ แต่โทษมันไม่สูง
ค่ะ
โทษจำคุกไม่เกิน3 ปี
จำคุกไม่เกิน3ปี
แต่ว่าไอ้คนฉ้อโกงมันรู้ตัวมันจะชอบโกงหลายๆบาทโกงเยอะๆ
อาๆ
โกงหลายๆคน
ค่ะ
แล้วคนหรือบางทีโกงไม่เยอะหรอกโกงทีละ500 1,000ผู้เสียหายก็ไม่อยากไป
ค่ะค่ะ อา
มันน้อยไป
นะเงินไม่กี่ร้อยไม่อยากไปแจ้งความเป็นคดีแต่มันก็อยากจะหลอกไปอย่างงี้ไปเรื่อยๆ
ครับ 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 ใช่ครับมันต้อง
ใช่ไหมคะไม่หยุดหย่อน
แก้กฎหมายลงโทษแรงๆพวกนี้เพราะอัตราโทษมันต่ำ
อืม ค่ะค่ะยิ่งในยุค
ครับ
Social เนี่ยนะคะในยุคเนี้ยก็ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของการ
ครับ ครับ
จะโอนเงินจะทำธุรกรรมทางการเงินอะไรให้ใครเนี่ยนะก็ระมัดระวังให้รอบคอบแล้วกันนะคะ
ครับผม
ทีนี้มาถึงคำว่ายักยอกทรัพย์ยักยอกทรัพย์อันนี้ก็เหมือนกันนะยักยอกคือแอบแอบแอบเอาไปมันคล้ายๆลักทรัพย์ไหมคะ
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกัน
ลักทรัพย์นี่คือเจ้าของเขาไม่รู้ตัว
ค่ะ
หรืออาจจะรู้ตัวแต่เจ้าของเขาไม่ได้มอบหมายหรือฝากฝังให้เราดูแล
ค่ะ
เรา คนร้ายถือวิสาสะหยิบไปเลย
ค่ะ
ถือโอกาสเผลอหยิบไปแต่ยักยอกทรัพย์มันเกิดจากความไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ค่ะ ค่ะ
คือเจ้าของทรัพย์สินส่งมอบทรัพย์นั้นให้คนที่ช่วยดูแลช่วยเก็บรักษาไว้ให้หน่อย
ค่ะ
เช่นผมฝากเงินไว้กับพี่อิ๋ว
ค่ะ
พี่อิ๋วผมฝากเงินไปซื้อของหน่อย
อ่า
พี่อิ๋วไปถึงก็ เงินหายไม่มีเงินมาคืน
อืม อ๋อ
อ้างว่าเงินหายจริงๆเอาเงินไปใช้ส่วนตัว
แล้วเงินหาย อ่า
ความผิดฐานยักยอกทรัพย์คือการกระทำที่เบียดบังเอาทรัพย์ไปในการครอบครองตัวเอง
อืมอืมอืมค่ะค่ะ
นะครับ เช่นผมยกตัวอย่างว่าเราเช่าบ้านเขาอยู่
ค่ะ
แล้วเราก็เบียดบังเอาทรัพย์สินของเขาไปใช้
ค่ะ
หรือ เป็นเจ้าของร่วมกัน
ค่ะ
มี เป็นเจ้าของร่วมกันแล้วเราก็เอาของของเขาไปเบียดบังคือพูดง่ายๆลักทรัพย์คนร้ายไม่ได้ครอบครองทรัพย์สิน แต่ยักยอกคนร้ายเป็นผู้ครอบครองทรัพย์สิน
อืม
แล้วก็เอาทรัพย์สินนั้นไปจากการที่
อืม
อยู่ในความครอบครองของตัวเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ เหมือนกับอ้าวเราอาจจะให้เพื่อนยืมรถไปใช้อะไรอย่างนี้แล้วเพื่อนไม่เอามาคืน
ตรงประเด็นครับ
ใช่ไหมคะ อันนี้คือ
เพื่อนยืมรถ
ยักยอกทรัพย์เลย
ถือว่ายักยอกทรัพย์แต่ถ้าเพื่อนไม่ได้มายืมเพื่อนมาแอบขโมยไปก็เป็นลัก
อืม ค่ะ ค่ะอ๋อมันก็มีกรณีอย่างไฟแนนซ์ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเขารู้ว่า ใครที่ผ่อนอยู่แล้วเอารถไปขายอะไรเงี้ยเขาฟ้องยักยอกทรัพย์ได้
ถูก ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืม
คือถ้าสมมุติว่าทรัพย์สินอยู่กับเราเพราะเราเป็นผู้ครองเช่นรถยนต์ที่เช่าซื้ออยู่
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราเอาไปขายเนี่ยมันก็เป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์
ค่ะ
นะครับเพราะว่ารถอยู่ในความครอบครองของเราก็เป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์เพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ความผิดฐานยักยอกทรัพย์เนี่ยอัตราโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีนะครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่ซื้อไว้โดยรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่เจ้าของรถก็เป็นความผิดฐานรับของโจร
ค่ะ รับของโจรอันนี้ก็ต้องระวังนะเพราะบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าทรัพย์ที่
ใช่ครับ
มีคนเอามาขายให้เราเนี่ยเขาขโมยมา
ครับ
หรือเอามาจากไหน
ครับ
อาจจะโดนข้อหารับของโจรได้อืม
ครับ ความผิดฐานรับของโจรก็คือหลักๆก็คือว่า รับซื้อรับไว้ช่วยจำหน่ายช่วยซ่อนเร้นวิธีการต่างๆนั่นแหละครับจากทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ลักของโจรทั้งหลายแหล่นั่นแหละครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ปัญหามันก็คือว่าถ้าเขาไม่รู้เขาไม่ผิดนะ
มันอยู่ที่เจตนา
ดูที่เจตนาแต่ถ้าเขารู้เขาผิด
อืม อืม
ทีเนี้ย มันก็ตอบยากว่าจะรู้หรือไม่รู้ยังไงแต่วิธีการพิจารณา
ตอบยากใช่ไหม บาง คนรู้แต่อาจจะบอกโอ้ยนี่ไม่รู้ก็ได้ไง
มันพอดูได้พอมันวิธีผมยกตัวอย่างง่ายๆว่ามีคนเอารถมาขายคุณจะดูอะไรก่อนอันดับแรก
อ่า ค่ะ ค่ะ
สมุดคู่มือ
ก็ต้องดูว่ามันเป็นชื่อนะชื่อของเขาไหม
ชื่อเขาไหมหรือชื่อไฟแนนซ์อยู่
อ่า
ถ้าชื่อไฟแนนซ์อยู่คุณยังรับไว้คุณจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้
อืม
นะครับ สอง ถ้าสมมติว่าเป็นทรัพย์สินที่มันไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าใครเป็นผู้เป็นเจ้าของเช่นเหล็กท่อนหนึ่งพระพุทธรูปองค์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องดูต่อไปอีกว่าคุณรับซื้อไว้นะมันผิดวิสัยไหม
ค่ะ
เช่นคนไม่รู้จักกันหอบพระพุทธรูปองค์หนึ่งมาบอกคุณว่า
อา ค่ะ
ขาย500 บาท
มันต้องสงสัยแล้วนี่ไป
ก็ เอามาจากไหนพระพุทธรูปมันควรจะอยู่ที่ไหนถามที่มาที่ไปก็ไม่รู้
ขโมยมาแน่เลยอืม ค่ะ
แล้วคุณก็ยังรับไว้
ค่ะ
แบบนี้นะครับก็อาจจะเป็นความผิดฐานรับของโจร
รับของโจรโทษเป็นยังไงคะรับของโจร
โทษจำคุกไม่เกิน3 ปีเช่นเดียวกันครับ
อ๋อ
เว้นเสียแต่ว่าคุณจะรับของโจรแบบลักษณะคุณค้าขายเป็นอาชีพ ร้านขายของเก่าเนี่ยจะโทษสูงขึ้น
อ๋อ ใช่ไหมอ๋อพวกร้านขายของเก่าเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้สนใจว่าไปเอามาจากไหน
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะอืม
บางทีก็เห็นอยู่เลยว่าเป็น
อืมอืม
ทรัพย์สินทางราชการมาเลยยังไงก็ยังรับซื้อไว้แบบนี้ก็มีเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะหรือพวกร้านเนี่ยร้านมอเตอร์ไซค์อะไรใช่ไหม
ครับ
<chuckles> บางทีคันมอเตอร์ไซค์ถูกชำแหละชิ้นส่วนมาหรือว่าเอามาขายเลย
มัน มาดูออกนะพฤติการคุณจะบอกคุณไม่รู้พอคุณรับมาปั๊บคุณก็ไปดัดแปลงเอาคัดซีอันนี้ไปใส่อันนี้เอาเลขตัวถังไปใส่อันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เรียกว่าช่วยซื้อช่วยรับไว้ช่วยจำหน่ายช่วยซ่อนเร้นยังไงก็ต้องเข้านะครับ
ค่ะ อืมก็เข้าข่ายรับของโจรเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวมาต่อกันนะคะในเรื่องความผิดเกี่ยวกับทรัพย์
ครับผมครับ